What the fuck เกิดอะไรขึ้นกับบ้านกูวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เหี้ย เอ้ยเหี้ยเลย ส่งยังแวด เย้ มามามา มาฟาร์มกันเถอะ เข้า Discord Anime Venture กันเลย นี่นี่นี่ เจอละเจอละ เราก็จะเข้าไป ใน Discord ของเกมแล้วเราก็ ฟาร์มชิวๆ ไปดู ดีเลยจังวะ ไหนประตูอะเอ้า เฮ้ยเฮ้ยคนเต็มเลย เฮ้ย เข้าไปเลยเข้าไม่ได้เต็ม โอ้ย เอ้ยมีประตูมีประตูนี่ มาแล้วมาแล้ว Yes sir yes sir Yes sir yes sir มาแล้ว เฮ้ยขี้เกียจ stream อ่ะปิดแม่งเลยไม่มีใครดู หยอกหยอก สู้สู้เย่เย่ มามามาเราจะได้ดีโอ เราจะได้ดีโอ โกดดีโอด่าอะไรเงี้ย โอ้ย หนาวจัดเลยครับ อัปเกรดอัปเกรดเราจะเป็นภาระของทีม อืม วางให้หน่อยแล้วกัน แม่งไม่น่าได้หรอกดีโออะ อีเวนต์ใหม่กันยาวๆ เอ้ย มันดีเลยอ่ะเว้ย ก็ไม่ได้ดีเลยขนาดนั้นแต่มันดีเลยสิบสิบวิอ่ะ มันนาน เนี่ยผมพูดไปอะคนดูก็ออกกันไปหมดแล้วเนี่ยสิบวิ นานมาก แก้ไงก็แก้ไงไม่รู้แม่งสาบปิดโหมด delay stream แหละแม่งก็ยัง delay อยู่ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ เออไมค์ก็ไม่ดี แล้วก็มาลงอีเวนต์ ยาวๆหาเดียวตึงๆ เดียวโอกาสออก ศูนย์จุดเก้า เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์เก้าห้า นะ เยอะ เยอะจัด มีคนมีเมโรอินเฮเวนเนี่ย วิดีโอผมกราฟิกคุณภาพระดับพระเจ้าเลยนะไม่มีใครดูเลย เอ้ยพวกคุณพลาดละไม่ไปดูคลิปผมอ่ะ พลาดละไม่ดู stream ผมพลาดละ บอกแค่นี้แหละ คุณพลาดอย่างหนักเลยละ อืมอืมอืม จริงจริงจริง โอเคเราจะจบเวฟกันแล้ว เราไปดูกันว่าจะได้ประตู secret ไหม ก็คงไม่ได้หรอกเนาะเออ ไม่ได้อยู่แล้ว มันยังไงมันก็ไม่ได้ ตึงจัดอะ เออเออไม่ได้ ไปเว้ยไอเซนขั้นสุดท้ายเรียบร้อย แล้วก็ เอ เอฟ เค รอเลย ตึงจัดตึงจัด ฮ่าเหนื่อยไหม ใช่ใช่ ใกล้ละ ถ้าไปได้ถ้าได้ประตู secret นี่กรี๊ดเลยนะเว้ย เล่นมาสามวันละแม่งไม่ได้ secret โคตรเกลือเลยนะครับ ตึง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  ไปเลยบินบินเทียเทียอะไรวะ เทียเจ็ด โอ้เทียยังหน่อย เทียยังหน่อย รู้สึกก็ ตายละตายละ กระจอกมากครับ ตายแบบ easy เออ ตู้ secret จงมา เฮ้ย ยังยังโอ้ โอ้เกลือเกลือมีคนได้เดียวไอ้เหี้ย ได้ได้ไงวะ ย่างเลื่อนเลยครับท่านผู้ชม ได้ประตู tier อะไรวะ ประตู tier เจ็ด มีประตู tier เก้าอยู่นะ มีใครอยากลงด้วยไหม ใครอยากลงด้วยไหม ตอนนี้เราจนมาก ไม่มีอะไรเลย นี่ก็ยังมีไม่ครบเลย ผมยังไม่ได้ต้องลงอีกตาหนึ่ง ตึงๆ ฮ่าเย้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  เฮ้ย เสียงเปิดประตูเสียงเปิดประตู แทงกันแล้วมี่ได้อยู่ โอเคแล้วก็มารอคน กัน เฮ้ยทำไมลงแค่สามคนวะเฮ้ย แม่งลงแค่สามคนยังเครียดเลยครับ ชิบหายแล้ว